สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้า SUV ที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็มีการปรับปรุงให้ลงตัวมากยิ่งขึ้น กับ สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม รถไฟฟ้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมือง คนรุ่นใหม่และครอบครัวที่ต้องการรถพลังงานไฟฟ้าที่ขับง่าย ประหยัดใช้งานได้จริง และให้ความคุ้มค่าสูง ถ้าคุณกำลังมองหารถ อี วี ที่ใช้ได้ทุกวันคลิปนี้มีคำตอบครับ เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกของ BYD Atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ความทันสมัยและล้ำสมัยเอาไว้ได้อย่างชัดเจน แต่มีการเก็บรายละเอียดให้ดูพรีเมียมและลงตัวมากขึ้น ด้านหน้ารถเป็นดีไซน์แบบปิดทึบตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า เสริมด้วยเส้นสายที่ดูเรียบหรู โลโก้ BYD วางเด่นตรงกลางไฟหน้าเลดทรงเรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและการมองเห็นในทุกสภาพการขับขี่ กันชนหน้าดูสปอร์ตแต่ไม่ดุดันจนเกินไปทำให้รถดูเป็นมิตรและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่โค้งมนและลื่นไหล ช่วยให้รถดูคล่องตัวและทันสมัย มือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวรถช่วยเพิ่มความหรูและลดแรงต้านอากาศ ล้ออัลลอยลายใหม่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูสปอร์ตและมีความเป็นรถไฟฟ้ายุคใหม่มากขึ้น ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบพาดยาวเต็มความกว้างของรถทำให้รถดูมั่นคงกว้างและล้ำสมัยยิ่งขึ้นโดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ Atto สาม ยังคงโดดเด่นแตกต่างและดูไม่ซ้ำใครบนท้องถนน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ทันทีถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ BYD ที่แตกต่างจากรถ SUV ทั่วไปภายในของ สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม ถูกออกแบบให้ดูสนุกทันสมัยและเน้นเทคโนโลยีวัสดุภายในถูกปรับให้ดูดีขึ้นใช้วัสดุนุ่มในห่อลายจุดเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและสบาย แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ดูโค้งมน มีมิติและใช้งานง่าย จุดเด่นสำคัญยังคงเป็นหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบ Infotainment ทำงานลื่นไหล การแสดงผลคมชัดเหมาะทั้งการใช้งานนำทางฟังเพลงดูข้อมูลรถและควบคุมฟังก์ชันต่างๆภายในรถหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลสำคัญอย่างความเร็วระยะทางแบตเตอรี่และระบบช่วยขับขี่ได้อย่างชัดเจน เบาะนั่งของ BYD Atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดีเบาะหน้ามีความนุ่มกระชับและนั่งสบายเหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล เบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง เพดานสูงไม่อึดอัดเหมาะสำหรับผู้โดยสารทุกวัยระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่วยให้ทุกที่นั่งเย็นสบายอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของพอร์ต ยู เอส บี และช่องชาร์จไฟที่รองรับการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างครบถ้วน ในด้านสมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดมาแบบทันทีตั้งแต่ออกตัว การเร่งความเร็วทำได้อย่างฉับไว เหมาะกับการขับในเมืองและการเร่งแซงในสถานการณ์ต่างๆ การขับขี่ให้ความรู้สึกเงียบนุ่มนวลและลื่นไหลตามสไตล์รถไฟฟ้าไม่มีแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ ทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันสบายมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างของ Atto สาม ถูกปรับจูนมาเน้นความนุ่มนวลและความสบาย สามารถซับแรงกระแทกจากถนนได้ดี ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางขรุขระหรือรอยต่อถนนต่างๆ แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็ว พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาควบคุมง่ายตอบสนองดีเหมาะกับการขับในเมืองการเลี้ยวกลับรถและการจอดในพื้นที่จำกัด ในเรื่องของระยะทางการขับขี่ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง BYD Atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงทำได้ดีแบตเตอรี่ Blade Battery ซึ่งเป็นจุดเด่นของ BYD มีความปลอดภัยสูงทนทานและรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ สามารถขับไปทำงานเดินทางในเมือง หรือออกทริปใกล้ๆได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อย รองรับการชาร์จทั้งแบบ เอ ซี ที่บ้านและ ดี ซี Fast Charge เพิ่มความสะดวกในการใช้งานจริง ด้านความปลอดภัย BYD Atto สาม จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ในส่วนของราคาจำหน่าย สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม ยังคงเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่โดดเด่นด้านความคุ้มค่า ราคาอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าในระยะยาวและต้องการลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม คือรถ SUV ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน ดีไซน์ล้ำสมัยภายในกว้างขวาง และแตกต่างสมรรถนะดีขับสนุกเงียบประหยัดและมีระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชอบรีวิวรถไฟฟ้าและรถรุ่นใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคารีวิวเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ